สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ มีอายุครบ ห้า เดือนนะครับ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับ ปลูกวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็อายุครบ ห้า เดือนนะครับ Kaset Part Time ก็เลยจะพามาอัปเดตขนาดของหัวมันแปลงนี้นะครับ ว่ามีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ เจ็ดแปด ตันตามที่ Kaset Part Time ตั้งเป้าไว้ได้หรือไม่นะครับ ปีที่แล้วมันแปลงนี้ให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ หกจุดสี่แปด ตันนะครับ ทีนี้ Kaset Part Time ก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ที่ เจ็ดถึงแปด ตันนะครับ แต่ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ ก็มีมันสำปะหลังบางส่วนนะครับ ล้มลงไปประมาณ สองไร่นิดๆนะครับ Kaset Part Time ก็ได้ทำการตัดต้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ Kaset Part Time ก็ยังคงเป้าหมายของมันแปลงนี้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ตันต่อไร่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ลองไปดูว่า ขนาดของหัวมันสำปะหลังนะครับ โซนที่ไม่ได้ล้มนะครับ จะมีขนาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยพื้นที่ที่ Kaset Part Time จะพาไปดูนะครับ จะอยู่ในโซนกลางๆแปลงนะครับ ส่วนสูงของโซนที่ไปดูนะครับ ก็จะอยู่ที่กลางๆนะครับ ไม่ใช่โซนที่สูง หรือว่าไม่ใช่โซนที่เตี้ยสุดนะครับ ก็จะเป็นโซนที่มีขนาดกลางๆนะครับ น่าจะสามารถสะท้อนค่าเฉลี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ โดย Kaset Part Time ยังไม่ได้คุยไว้นะครับ แต่ก็จะไปเลือกต้นก่อนนะครับ เราจะทำการคุยทีหลังนะครับ เดี๋ยวพี่น้องบางท่านจะหาว่า Kaset Part Time พาไปดูแต่โซนที่มีขนาดหัวใหญ่ๆนะครับ แต่ Kaset Part Time ก็จะสุ่มเลือกนะครับ มาประมาณสี่ต้นนะครับ ก็จะสุ่มต้นนี้นะครับ ต้นที่มีต้นเดียวนะครับ แต่ว่าแตกกิ่งออกเป็นสามกิ่งสี่กิ่งแบบนี้นะครับ เป็นต้นแรกนะครับ ก็ไล่ลงมาอีกสี่ต้นนะครับ ไล่ลงมาอีกสามต้นนะครับ รวมเป็นสี่ต้นนะครับ เดี๋ยว Kaset Part Time ขอเวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ เพื่อคุยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เจ็ดแปด ตันต่อไร่จะเป็นไปได้ไหมนะครับ เริ่มต้นกันที่ต้นแรกนะครับ ที่ Kaset Part Time บอกว่าเป็นต้นที่ต้นเดียวนะครับแล้วแตกกิ่งออกมาสามกิ่งนะครับ ต้นนี้ลักษณะกายภาพนะครับ ก็จะเป็นการแตกกิ่งสองชั้นนะครับ สามกิ่งทั้งสองครั้งนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ปลูกจากท่อนพันธุ์ท่อนที่สองนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้จะไม่กินสะดือนะครับ จะไม่รวมกับท่อนพันธุ์นะครับ มาดูขนาดกันก่อนนะครับ Kaset Part Time คุยให้ดูครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ลมฝนนะครับ กลัวจะล้มนะครับ ขนาดของหัวมันนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วหัวที่ใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ สำหรับมันห้าเดือน โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่มีหัวที่ค่อนข้างดกนะครับ Kaset Part Time คุยยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เดี๋ยวมานับกันว่าจะมีทั้งหมดกี่หัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็มีทั้งหมดแปดหัวนะครับ ก็ถือว่าดกใช้ได้นะครับ เพราะว่าคุยยังไม่ถึงครึ่งนะครับ ต้นถัดมานะครับ ก็จะเป็นต้นที่อยู่ติดกันนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นท่อนพันธุ์ที่ปลูกจาก ต้นนี้ปลูกจากท่อนพันธุ์ท่อนที่สองหรือสามนะครับ น่าจะสามนะครับ พอดูจากไส้กลางก็จะกลวงกว่าต้นเมื่อกี้นิดนึงนะครับ มาดูกันว่าขนาดหัวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขนาดหัวก็มีหัวเล็กหัวใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูกันที่หัวใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ ก็จะเป็นหัวที่มีขนาดใหญ่กว่าขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใหญ่กว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ทีนี้มาดูความดกบ้างนะครับ ลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าต้นนี้นะครับ เมื่อเทียบกับต้นที่แล้วจำนวนหัวจะน้อยกว่านะครับ แต่เมื่อเทียบขนาดหัวที่ใหญ่นะครับ ขนาดหัวที่ใหญ่ก็จะใหญ่กว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นต่อมานะครับ น่าจะปลูกจากท่อนพันธุ์ที่เป็นท่อนที่สองนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับ การเจริญเติบโตก็จะติดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนเสียบนะครับ เสียบติดกับ เง่าเดิมนะครับทำให้การเจริญเติบโตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รากจะไป โดนเง่าเดิมนะครับ ทีนี้มาลองดูขนาดของหัวบ้างนะครับ ขนาดของหัวนะครับ หัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะใหญ่กว่าขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ได้คุยหมดนะครับ ก็จะดอกตานิดนึงนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็จะมีขนาดที่ ใหญ่กว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหัวรองลงมาก็ อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของขวดคาราบาวของขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู จำนวนหัวบ้างว่ามีกี่หัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็มีอยู่ห้าหัวนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าถ้าจำนวนหัวน้อยนะครับ ก็จะมีการชดเชยด้วยขนาดหัวที่ใหญ่กว่านะครับ ทีนี้มาดูต้นสุดท้ายบ้างนะครับ ต้นสุดท้ายต้นนี้น่าจะ ปลูกจากท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งนะครับ มีการ กินท่อนพันธุ์ท่อนเดิมนะครับ เกือบหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู ขนาดของหัวบ้างนะครับ ขนาดของหัวก็ อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดหัวก็จะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามานับดูจำนวนหัวบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เก้าหัวนะครับ คุยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งหมดเก้าหัวนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้า ต้นไหนนะครับ มีจำนวนหัวที่ค่อนข้างเยอะนะครับ การเจริญเติบโตของหัวก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ชดเชยด้วยจำนวนนะครับ แต่โดยปกตินะครับ โดยธรรมชาติของท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามองภายนอกนะครับ ขนาดหัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่เมื่อเทียบน้ำหนักของหัวกับ ท่อนพันธุ์ท่อนที่สองที่สามนะครับ ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ จากประสบการณ์ที่เ Kaset Part Time ได้ลองวัดดูนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ โดยภาพรวมนะครับ มันแปลงนี้ ขนาดของหัวมันตอนอายุ ห้า เดือนนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ค่อนข้างโอเคนะครับ ในมุมมองของ Kaset Part Time คิดว่าขนาดหัวเท่านี้นะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า หก ตันนะครับ หก ตันขึ้นแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่า จะเลือกขุดตอนอายุ สิบ เดือนหรือเกือบ สิบสอง เดือนนะครับ ปีที่แล้ว Kaset Part Time ขุดตอนอายุ สิบเอ็ด เดือนกับ สิบสอง วันโดยประมาณนะครับ แต่ปีนี้นะครับ Kaset Part Time ตั้งใจไว้ว่าจะขุดที่ตอนอายุประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้ว ขุดมันเสร็จล่าช้านะครับทำให้ส่งผลต่อการปลูกมันสำปะหลังในปีนี้นะครับ ซึ่งก็มีบางแปลงนะครับ ที่ ต้องไถหลายรอบนะครับกว่าจะได้ปลูกนะครับ บางแปลงปลูกไปแล้วมีอัตราการเกิดที่ค่อนข้างต่ำนะครับ รวมทั้งเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ มีการเจริญเติบโตที่ ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังนะครับ ถ้าปลูกในช่วงที่ ดินเย็นนะครับ หรือว่าดินแน่นนะครับ ดินเปียกก็จะประสบปัญหากับเชื้อราในดินนะครับทำให้ ท่อนพันธุ์ที่เราปักลงไปนะครับ มีการเน่านะครับ มันสำปะหลังไม่เกิดนะครับ รวมทั้ง ที่เกิดมาแล้วนะครับ ถ้ามาเจอกับดินแน่นๆนะครับ การเดินของรากก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและก็การขยายขนาดของหัวในท้ายที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kaset Part Time ก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ